อู้สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเยี่ยมบ้านมาทำความสะอาดเรือน มาทำความสะอาดเรือนพุ่นแหละพุ่นแหละพี่น้องมาในวันนี้เราซีเพิ่นก็ทำความสะอาดเรือนอยู่ทางเบื้องพู้น พู้นพี่น้องเนาะอยู่ในเรือนพุ่นแหละน้องเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางเบื้องนั้นเนาะพี่น้องเนาะทำความสะอาดเรือนอยู่ บ้านเล็กของฉันบ้านน้อยของฉันตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นบ้านชั้นครึ่งเฮิรนว่าชั้นเดียวชั้นครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นแต่ว่าเป็นบ้านไม้เรือนจ้า แต่ว่า ก็มามื้อนี้ก็ได้ข่าวว่า ในบ้านนี่ลืมว่าเว้าสู่พี่น้องว่ามีคณะหมอลำเด้อพี่น้อง คือคณะ หยังก็เลิศเลิศเอ้ยเลิศหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้องว่าชื่อเพิ่นคณะหยังก็ลืมเลยล่ะ เลิศบันเทิงศิลป์เนาะพี่น้องเนาะคณะเลิศบันเทิงศิลป์แดนผู้ไทยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็อิหยังแหละเสริมสวยเสริมหล่อทางนั้นก็เลยว่า เพิ่นสิรับงานเพิ่นรับงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะจักอยู่ไสหั้นแต่ว่าบ่ทันได้บอกไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งกันซะก่อนทางพู้นทางเบิ่งพู้นเนาะพี่น้องไป บัดนี้พี่น้องเข้าไปเบิ่งสำนักของเพิ่นหมอลำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสำนักหมอลำเพิ่นก็สิอยู่ในนี้ ชื่อคณะเพิ่นก็ลำเรื่องต่อกรว่าซั่น คณะเลิศบันเทิงศิลป์ แดนผู้ไทยพี่น้องนี่เด้อ ของสำนักเพิ่นก็ได้เบอร์โทรเพิ่นก็อยู่ในนี้แหละพี่น้อง นี่ล่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะคณะเพิ่น คณะเลิศบันเทิงศิลป์ แดนผู้ไทยนะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ข่าวว่าลูกน้องเพิ่นพากันเสริมสวยเสริมหล่อนะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะหม้องสำนักเพิ่นอยู่พี่น้องติดต่อเพิ่นหมอลำแต่มื้อนี้เพิ่นก็เสริมสวยเสริมหล่อแต่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้ผู้เจ้าของเพิ่น มื้อหน้าจังสิรีวิวให้พี่น้องได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ จักเพิ่นไปไสมื้อนี้ <laughs> เพิ่นไปธุระเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ได้ข่าวว่าลูกน้องเพิ่นน่ะเสริมสวยเสริมหล่อหลายคนอยู่เด้พี่น้องว่าซั่นก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเขาเสริมอิหยังกันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องพุ่นละเราไปทางพุ่นละไปเบิ่งเขาเสริมกันทางพุ่นละไปพี่น้องไป เอ่อ ซักเขาเอิ้นว่าซักคิ้วเคลื่อนที่เนาะพี่น้องเนาะสามมิติ ประมาณสามมิติเนาะเพิ่นก็มาซักเคลื่อนที่ไอ้น้องเวียดบ่ โอ้ไอ้น้องเวียดนี่ออกทำมาหากินเด้เก่งเนาะ ก็หมอลำ หมอลำบังเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาซักคิ้วเพิ่นก็สิเสริมสวยปีนี้เพิ่นรับงาน คือเก่าพี่น้องเพิ่นสิรับงานคือเก่า
ออกงานมื้อวันที่
งานที่เท่าไหร่นี่
วันที่สิบห้า
โอ้ย ซัก งามเลยพี่น้องเพิ่นซักได้งามดีเลย หมอลำเสริมคิ้วพี่น้องไอ้ปีนี้ เนาะ แต่ว่าก็ เสริมหมดทุกอย่างบ่ว่าเรื่องน้ำเสียง พี่น้องเนาะ ไอ้น้องเวียดเฮาก็มาสักให้ โทรศัพท์ไปเลย
สบายดี
เออ ไอ้น้องเวียดเฮาเป็นลูกหลานโอ้ยสักหมดทุกคนไผก็ได้พี่น้องเอ้ยก็ คณะหมอลำเลยพี่น้อง แม่นหมดพี่น้องไอ้แถวนี้ เป็นคณะหมอลำ พากันสักคิ้วนี่ก็แม่นพี่น้องนี่เป็นแดนเซอร์เด้อพี่น้องเด้อผู้นี้ <laughs> อยู่ตาม บ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาสักคิ้วโดนๆจะมาเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยอยากสักเด้ว่าซั่นนะ ราคาก็พอฟังอยู่ ก็บ่คือในเมืองเพิ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะสักก็ได้สักเสริม เพราะว่าเป็นหมอลำเด้เป็นคนทำมาหากินคนกลางคืนนะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ตามบ้านนอกเฮาก็จำเป็นต้องได้สักเออเพื่อความสวยความงามเพราะว่าขายหน้าตาเด้ เพราะว่าคนหากินกลางคืนเนาะมันต้องได้สัก มันก็ต้องนั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ คันอยู่ซื่อก็ห่วยบ่สักมันเสียเงินแล้วเนาะพี่น้องธรรมดามันคนทำมาหากินกลางคืนมันต้องได้สักมันต้องได้เติมต้องได้แต่ง แนวมันเจ้าบ่ได้สักบ่เจ้าน่ะ ฮะ
ป้าผีผู้ชาย
เป็นหยังเจ้าคือบ่ได้สัก บ่แม่นางมาบอกกันดีกว่านะเป็นหยังก็ก็คือบ่สักก็คือนำเขาย้านเจ็บบ่เจ็บเนาะแม่นแต่ข้อยก็ว่าย้านเจ็บอยู่เด้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นย้านเจ็บเพิ่นว่า
เจ้าก็อีกแล้ว
พี่น้องลงมาบ้านก็พอดี มาฮอดเตเว่นแหน่ก็สิทำความสะอาดเรือนนำแหน่ แล้วก็สิ มาก้อยปลาบ่กินมื้อแลงเนาะ เนาะพี่น้องเนาะก็ทำความสะอาดเรือนแหน่แล้วก็ มาเวาะเบิ่ง ทวีน่ะเมื่อแล้วบ่ ฮะ โอ้ บ่เห็นเราเด้บ่ได้แวะเรามาหั่น เพื่อความสวยเนาะพี่น้องเนาะก็จำเป็นสัก ความสวยความงามเนาะพี่น้องเนาะ ความ นี่ล่ะพี่น้องก็ได้เข้าบ่หลายดอกปีนี้ก็ได้ไผก็ได้แต่ว่า เป็นเป็นอาชีพเสริมก็คือเป็นหมอลำ อาชีพหลักก็คือเฮ็ดนานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ประมาณนี้ อุ้ยโปคักแล้วบ่ อืม สาวนิ่งเด้บ่ได้ซักบ่สาวนิ่ง เอ้าคือบ่ซัก บ่ได้ไปไสเนาะ ก็ได้เป็นเมื่อยเมียพยาบาลก็ได้แฮ่งซักตัว <laughs> มันครับยันบ่งามบ่ ยันบ่งาม <laughs> เขาเห็นหุ่งอยู่ดอก
อยู่เสื้อสีดำนี่
ซักแบบนี้บ่ทันเติมเด้ซั่นนี่ ฮะ เออเติมให้ฟรีมันก็บ่ฟรีแล้วเว้ยก็เลยเสียหั้นแหละ ก็บ่แพง
หมวกกูถือขึ้นมารู้สึกกูได้หมวกยก
คันเจ้าแล้วว่า เติมก็ถือว่าบ่เติมบ่แพง
อยู่ค่ะ
พี่น้องเนาะเพิ่นก็ โอ้
ตู้มันมากับให้ตู้
เดี๋ยวพี่น้องลงมาบ้าน ก็เลยว่า มาเห็นเพิ่นสักคิ้วก็เลยว่าแวะมาแวะเบิ่งหน่อยนึง ก็เลยมาแวะเบิ่งหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องอยู่เขตบ้านจากะอยู่บ้านนอกนี่ล่ะ แต่ว่าเขาไปอยู่ในเมือง <laughs> หัวห้าวก็ยังเป็นไม้เป็นอันนี้พี่น้องยังตอกใส่อยู่ยังเป็นไม้ตอก มัดหัวมัดห้าวก็ยังเป็นใส่ตอกอยู่คือกันพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ
ดูลงไปไทยเอาอีแม่ปลูกกระเทียม
เฮือนป้า ฮะปลูกกระเทียมบ่ โอ้มื้อเช้าก่อนจังสิลงคันว่าข่อยยังอันนั้นอยู่เฮ็ดเวียกบ่แล้ว โอ้น้อยจังสิลงน้อยจังสิลงซั่นน้อยจังสิลง นี่พี่น้องเนาะ มาฮอดบ้านก็อยู่ประมาณนี้ บางคนก็คือเห็นแล้วล่ะพี่น้องตำหูเพราะว่า ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้คือเฮ็ดหูโอ้ตำหูมีเด้อพี่น้องนี่คือหูมีผู้เจ้าบ่อยู่เด้นี่ เพิ่นมีขอบ่อันมีตัว เอส อืม ผู้เจ้าเพิ่นก็พุ่นละลงพุ่นละเฮ็ดสวนพี่น้อง มื้อเช้าจ้าจังสิพาไปรีวิวสวน หมากพริกสวนกระเทียมเนาะแต่เก่าก็จ้าก็เฮ็ดคือกันแต่ว่าปีนี้ ไปนำงานก็เลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ปลูกแต่คราวสมัยติดโควิดก็ห่วยปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ปลูกกระเทียมปลูกอันหมู่นี้แล้วปลูกหมากพริกปลูกพวกพืชผักสวนครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย โตมันกินมันใส่ประจำอยู่ทุกมื้อ ก็อยู่ประมาณนี้ แต่ว่ามื้อนี้มาเห็นมาเห็นหมอลำใหญ่เพิ่นนะพี่น้องเนาะเนี่ย หมอลำใหญ่สักคิ้ว เอ่อคันสิว่าแล้วแหละสะไอ้ผู้ที่ว่าเพิ่นมาสักให้ว่าเนาะเนาะ เพิ่นก็เป็นแบบสัญจรพี่น้อง <laughs> แบบสัญจรไปไป แต่ว่ายามเวลาเติมมันจางเพิ่นก็มาเติมให้โทรหาเพิ่นเพิ่นเอาเบอร์โทรให้นะพี่น้องเนาะ สบายบริการฮอดเรือนมื้อนี้ พี่น้องเนาะ บัดนี้ไอ้น้องเฮาพี่น้องเฮามันก็สิมีแต่ผู้งามๆเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ สักคิ้วเลยเด้ <laughs> เอาพี่พ่อน้องเลาะเบิ่งบ้านก่อนพี่น้องเนาะมาฮอดบ้านแล้วโดดจะมาเทื่อนึง ปีนี้ ก็มาแวะเลาะเบิ่งซะก่อน ว่าเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดกันแนวใด เขาเฮ็ดจั่งใด นี่นะพี่น้องเรือนทรงโบราณมันก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องยังมีอยู่ แอ้มฝาไม้เหี้ยยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องชนบทของแท้ <laughs> พี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็ยังมีอนุรักษ์ไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ยังอยู่ได้อยู่ แต่เขาแต่พ่อแต่แม่เฮาแฮงฟ้าไม่ตองไอ้ศาสตร์ตัว พี่น้องเนาะ ว่ายุคมายุคหลังก็ยังว่ามีเออ มีฟ้าไม่เหี้ย ว่าซั่นเถาะไม่เหี้ยบ้านทางข่อยเอิ้นว่าไม่เหี้ยทางนั้นเอิ้นฟ้าหยังก็บ่จักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเม่นมาเว้านำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นฟ้า <laughs> ใหม่หยังซั่นดอกนี่ล่ะพี่น้องยังมีอยู่พี่น้องเนาะ งัวควายก็ผูกไว้นำตะลุมตะลางนี่ล่ะ แหนมลงไปทางทงพุ่นก็แล้วเบิดเลยพี่น้อง พุ่นละใกล้สิฮอดวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกพุ่นเลยพี่น้องจังสิได้ขึ้นไปเพราะว่าสิไปงานอยู่ทางบ้านลำพันธ์ ทางสุยพุ่นเลยพี่น้องก็สิไปเก็บภาพทั้งนั้นให้พี่ให้น้อง ได้เห็นภาพทั้งนั้นนะพี่น้องเนาะบรรยากาศแถวนั้น คนแถวนั้นเขาอยู่กันแนวใดก็สิได้เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้อง นะพี่น้องเนาะ ออกมาอยู่ตามก็เป็นตาอยู่เด้พี่น้อง บ้านจ้านี่คักอยู่เลยพี่น้องเอ้ยอบอุ่น พี่น้องกันเองชาวบ้านก็ได้แบบกันเอง ก็ยังพออยู่อยู่เป็นตาอยู่อยู่ อ่ะพี่น้องหลังจากไปเลาะมาก็มาแวะเฮือนซะก่อนพี่น้องเนาะทำความสะอาดเฮือนซะก่อนบ่ได้เฮ็ดอยู่โดนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่ามาแวะเฮือนซะก่อน หน่อยนึง พี่น้องเนาะก็สิมื้อนี้ก็สิได้นอนพี่ละมื้อนี้ก็ได้ ก็สิแวะทำความสะอาดเฮือนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเลาะพาพี่น้องเลาะเบิ่งทางเบิ่งนั่น ไปเบิ่งว่ามีคณะหมอลำอยู่หั่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ร่วมตัวกันดอกพี่น้องเพิ่นซ้อมกันแล้ว แต่ว่าเพิ่นทำงานก็สิสิได้ ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอกว่าคณะเพิ่นส่ำใดเป็นแนวใดจังใดแสดงหยังอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปอยู่ดอกอ่ะคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้ ขอบใจไปทาง เอฟ ซี บ่ฟังลาวและฟังไทยเนาะพี่น้องเนาะหรือผู้ที่อยู่ต่างประเทศและผู้ที่ไปทำงานอยู่กทมทุกทุกท่านแรงงานทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อทำความสะอาดเฮือนซะก่อน อ่ะพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุข สบายดี